สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ก็ยังคงอยู่เกม Dino Crisis หรือมฤตยูไดโนเสาร์หาเหวอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคครับก็ไม่ได้เล่นมาสักพักเลยครับสำหรับเกมนี้ก็ สาเหตุที่ไม่ได้เล่นก็เหมือนกับทุกๆเกมที่ผมต้องหยุดไปกลางคันครับเพราะว่า เล่นไปแล้วจอฟ้าค้างกระทันหันที่อัดมาชั่วโมงกว่าแม่งหายเกลี้ยง ไม่รู้ทำไมมันต้องจอฟ้าด้วยวะ ผมเล่นต่อจากตรงนี้ไปประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าแหกปากเอ็กไซต์จนปวดกรามไปข้างเลยครับเพราะว่าต่อจากนี้ก็เป็นอะไรที่มันมาก แล้วก็อยู่ๆก็จอฟ้าทุกอย่างที่ทำไปสูญเปล่า แล้วเล่นใหม่ก็ไม่ได้ครับเพราะว่า ทุกคนอาจจะเห็นตอนที่ผม cast อยู่นะว่าผม save บ่อยขนาดไหนเล่นไป save ไปกูก็ save มันตลอดทางเลยถ้าเกิดผมจะต้องมาเล่นจุดนี้ใหม่ผมจะต้องเล่นใหม่แต่ต้นซึ่งผมก็เล่นใหม่ตั้งแต่ต้นจนถึงจุดนี้แหละครับถึงได้มาอยู่ตรงนี้นี่ไง แต่มันคือมันก็ใจเยอะครับ เอเลนมันเป็นไททันตอน8วะ ผมก็เลยบอกไอ้สัตว์ แล้วนี้ก็จะต้องแล้วนี้ก็ตื่นเต้นไหมเนี่ยไอ้ห่าเอ้ยแล้วก่อน7กูเห็นมิกาสาร้องไห้เพื่อเอเลนกูบอกเลยหิวอีโง่เอเลนอยู่ข้างหน้ามึงนี่ไงต่อยไททันอยู่ไอ้ควาย อย่างนี้แล้วกูจะเต้นอีกไหมล่ะก็กูรู้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องไงต่อกูโดน spoil ไปแล้ว ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไหมเนี่ย แล้วก็คงคล้ายๆกันแหละครับก็คือเราดูเนื้อเรื่องที่เราจะเล่นต่อไปแล้วแล้วมันจะความสนุกมันจะลดลงไปมาก แม่ง เป็นเชี่ยทำไมต้องจอฟ้าไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ที่กูเล่นมาแม่ง กูก็สาพยายาม ไม่รู้หรอก เล่นใหม่กูเล่นใหม่ได้แม่งกูรู้เรื่องแล้วกูจะซึ้ง แม่งกูเชี่ย ทำไมวะ มาต่อครับ ล็อกด้วยโอเคเราต้องใส่ลืมไป โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนี้นี่มันหลอดในหลอดทดลองมันมีเถาวัลย์เนี่ยมันเป็นการทดลองมนุษย์ด้วยเปล่าครับเอา เดี๋ยวนะอย่าบอกนะไอ้พวกนี้แม่งทดลองอะไรมนุษย์ด้วยอ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน โอ้ถ้าทางจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดแล้วครับ เนี่ยผมนึกว่ามันจะมีอะไรแต่ไดโนเสาร์นี่มันทดลองมนุษย์แปลว่าโอ้โห จะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมลองดูกัน นี่เป็นโต๊ะทำงานที่มีการค้นคว้าเล็กน้อยแล้วก็มีอะไรบางอย่างทิ้งอยู่บนโต๊ะโอเคไหนเปิดดูดิเอา ก็มันมีดิสอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ยดิส ดิสมา รายงานศพที่ไม่ระบุตัวไม่ได้อะไรอย่างงี้ครับ เจอ ศพ อยู่ที่ยอชต์เราก็เลยขนมาแล้วก็อย่างที่เราคิดไว้พวกเขาไม่ใช่ผู้คนในเมืองเอ็ดเวิร์ดเลย ถ้าเกิดนี่เป็นเรื่องจริงแล้วก็งั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาน่าจะมาจาก ห้วงเวลาอื่นซึ่งต่างจากที่พวกเราอยู่กัน เอ้ยว่ะใช่เรากำลังเล่นอยู่กับเกมที่มี Time Machine เป็นตัวหลักใช่ไหมอย่างนี้ก็ใครจะย้ายมาแวะไปแวะมาอะไรก็อาจจะไม่แปลกครับแต่อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นข้อมูลของไอ้พวกหน้ากากครับไอ้พวกหมวกกันน็อกอ่ะ มันไม่ใช่คนของเมืองเอ็ดเวิร์ดซิตี้แต่มาจากห้วงเวลาอื่นแล้วก็มีจุดประสงค์บางอย่างที่ได้มาโจมตีเราอะไรเงี้ยน่าสนใจนะครับ ช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่ ยอช อยู่ในช่วงอายุ 17-18 ได้แสดงตัวขึ้นแล้วก็โจมตีพวกเรา รู้สึกการสื่อสารกับพวกเขาดูจะเป็นไปไม่ได้เลย เนี่ยครับแต่พวกนี้ก็คือตัวอย่างที่พระเอกกับนางเอกเราพยายามคุยกับผู้หญิงคนนั้นนะมันก็ต่อไปไม่ได้เหมือนมันไม่รู้ภาษามนุษย์อะไรประมาณนี้ป่ะครับ แต่มันมีเทคโนโลยีไฮเทคนะแต่มันไม่รู้ภาษามนุษย์และย้ายมาจาก โลกอื่นบางทีอาจจะมาในช่วงเวลาที่มนุษย์ลืมภาษามนุษย์ อะไรอย่างนี้ป่ะโหผมก็คิดถึงทฤษฎีนู่นทฤษฎีนี้เนาะก็อาจจะเป็นไปได้นะ วันนี้พวกเราก็เลยมีแผนว่าจะลองขนย้ายศพไป เพื่อทำการวิจัยเพิ่มเติม แล้วก็รายงานอันนี้ก็รายงานเราจะรายงานไปที่โคโลเนลเมสันจ่าเมสันเนี่ย <laughs> ที่อยู่ที่ พลังงานที่3โรงงานพลังงานที่3จ่าเมสันที่โรงงานพลังงานที่3มีอะไรเปล่าครับไอ้จ่าเมสันเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย ยูก็อตอ๋อนี่อ๋อแบตเตอรี่เอ้า ไอ้ห่า กูนึกว่าจะต้องไม่เจอ มึงหาเจอง่ายๆอย่างนี้เหรอตกลงมันอยู่นี่มาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยอีนางเอกแม่ง <laughs> เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้ตลอดเลยครับ จำได้ครับว่าเราเคยผ่านแถวๆนี้มา ผมเคยบอกไปแล้วเนาะ ก็โอเคครับห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเราก็ได้รู้ว่าเนี่ยเอ้ยอ๋อไอ้พวกนี้ก็คือศพที่พวกนั้นขนมาแล้วก็มาลองวิจัยดูใช่ไหมอ๋อ คนนี้พวกนั้นเป็นมันใครกันแน่เป็นฝ่ายไหนกันแน่ครับแต่ที่รู้ไม่ใช่ฝ่ายเราครับเพราะมันโจมตีเรา หรือเป็นพวกฝ่ายไดโนเสาร์ก็ไม่น่าใช่นะ <laughs> แต่ว่าแล้วไดโนเสาร์นี่มีพวกหมวกกันน็อกที่เป็นพวก อะไรที่ epic มากเลยเนี่ย โอเคครับที่เหนือแล้วก็เดินกลับไปที่เรือไอ้เหี้ยลืมไปว่าพวกมึงยังอยู่ไอ้สัตว์ไม่แดกแล้วครับบอกตรง อะไร ผมยังมีปืน แล้วปืนมันก็บางอันก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าผมต้องเล่นใหม่หมดไงบางอันก็บางทีผมอาจจะซื้อมามากกว่าหรือน้อยกว่าของเดิมที่ผมเคยเล่นไปนะ แต่ก็โดยรวมแล้วผมก็ซื้อมาแบบเดิมๆครับนางเอกก็มีปืนกลคู่อ่ะยังไม่ได้ใช้แบบหนำใจเลยหนูจำไม่ได้ครับ part ที่แล้วนู้นน่ะ แม่งเราต้องเปลี่ยนไปนี่ก่อนเลยเอาใช้ดิ เราต้องออกทางนี้เหรอถ้าผมจำไม่ผิดไม่ได้เล่นนานครับคือผมพยายามจะทิ้งไปให้ลืมเลยไงว่าผมเล่นอะไรไปบ้าง <laughs> จะได้กลับมาตื่นเต้นอีกครั้ง เนี่ยเอาวิธีแก้ อะไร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 เรา พระเอกจิ้มแม่งครับอย่าลืมว่ากูพระเอกจิ้มแม่งมึงเข้ามากูจิ้มแม่งมากูจิ้มแม่งกูโอ้ยอย่ามั่วอย่ามั่วโอเคต้องโดนโบนัสครับต้องได้โบนัสแล้วจังหวะนี้นะมาใคร มาจิ้มแม่งมาดิมา จิ้มแม่งมาดิโอ้ไม่ได้แดกครับคอมโบได้เรื่อยครับ โอเคครับกูเพิ่งบ่นไปหยกๆเมื่อกี้แม่งค้างอย่างเงี้ยดีนะแม่งไม่หลุดไปอีกหลุดอีกกูจะด่าให้เลยคราวเนี้ย ผมก็ไม่อยากจะเลิกเพราะว่าที่เห็นไหมครับหลายๆเกมที่ผม cast ไปไม่จบอะสาเหตุหลักก็เพราะไอ้เหี้ยเนี่ยครับคือมันค้างแล้วผมต้องอะผมไม่อยากจะอัดใหม่ไงเพราะว่า คือถ้าผมรู้สึกไม่สนุกผมก็ไม่อยากจะเล่นเลยนะ cast เลยนะเพราะกลัวผมจะทำให้ผู้ชมไม่สนุกตามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดังนั้น ก็หลายๆเกมที่ผมหยุดไปก็เพราะอย่างเงี้ยครับเพราะผมรู้ว่าถ้าเล่นอีกรอบมันจะไม่สนุกเหมือนเดิมแล้วก็เลยไม่เล่นอีกเลยอะไรเงี้ย ก็ รู้กันแล้วนะครับ <laughs> เกมที่ค้างๆไว้ก็ปล่อยๆไป ไว้ผมรู้สึกอยากจะสนุกเมื่อไหร่ก็อาจจะกลับไปเล่นครับ โอ้โหไอ้ พ่อเป็นกังฟูเหรอ โดดมาดิวายแม่งหมดได้โบนัสอีกเมื่อกี้ผมได้โบนัสใช่ไหมหมดแต่บทลืมดูเอาโดดมาซะสวยไปตายซะอะไรอะไรอย่ามาเนียน ไม่ได้แดกครับบอยก่อน โอเคที่เหลือก็เดินกลับเรือ อยากกลับไปใช้นางเอกเร็วๆโว้ยปืนคู่แหมใช้ไม่จุใจเลยอะไรเนี่ยฮะ มาดิ ไม่รู้ว่าปืนนี้จะใช้ได้เปล่าครับเพราะว่าปกติเราฆ่าตัวนี้ด้วยปืนไฟไงผมจะลองใช้ปืนเลเซอร์นี้ยิงดู ก็น่าจะได้นะ แรงกว่าปืนไฟด้วยครับดูจาก point เพราะว่าปืนไฟจะได้ point ทีละ90หรือ25อันนี้คือได้ทีละ150แปลว่ามันน่าจะแรงกว่า ตายยัง เนี่ยครับถ้าเกิดเราเล่นง่ายยิงไปเรื่อยอย่างเงี้ยเราก็ได้โบนัสได้ง่ายเลยเนี่ย แต่อันนี้ก็ให้โบนัสด้วยเกือบโดนกูกลัวเสียว โอเค แต่ก็เปิดกระสุนอยู่ครับแต่ไม่เป็นไรครับได้กับโบนัสแล้วมันคุ้มกว่าเยอะเลย มีตัวเดียวก็ จำไม่ได้แล้วว่าตัวนี้มันได้โบนัสตัวเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไม่โดนอะไรเลยนะ ได้โบนัสดีครับถ้ามีเยอะๆก็อาจจะมาเล่นบ่อยๆ <laughs> เพราะต่อจากนี้จะมีปืนใหม่มาเพียบเลยครับ แม่งสับ <laughs> เฮ้ย ไม่ผมพยายามปล่อยวางแล้วกัน เรามาเล่นกันใหม่ดีกว่า ผมก็ลืมไปเกือบหมดแล้วแหละ <laughs> เพราะปล่อยไปสักพักเลยอ่ะ ปา จิ้มแม่งกูไม่สนกูจิ้มไว้ก่อน มาดิมา จิ้มแม่ง โอ้ กูไม่สนแล้วกูวิ่งแล้วมาดิมึงมาอย่าให้กูเจออะไรแล้วอะไรเราเหนื่อยไหมตามกูมาเนี้ยยังจะตามกูมาอีกไหมคนเป็นไง โอ้โห ปืนนี้มันก็สบายจริงครับถ้าเล่นดีๆอ่ะ ถ้าไม่เล่นแย่จริงมันก็ไม่น่าจะโดนอะไรเลยเนี่ยถ้าได้มีปืนนี้อยู่อ่ะเอามาเร็วเร็ว จิ้มแม่ง โอ้ย ปัญหาก็คือเราต้องพยายามกำหนดให้ได้ครับว่าลูกกลมๆพลังงานของเราอ่ะมันจะกินพื้นที่พอที่มันจะไม่เข้ามาถึงตัวเราไหมถ้ายิงผิดทางนี่แล้วมันเข้ามาได้นี่คือฮาแตกครับ จิ้มแม่งแต่มันก็ลูกกลมมันก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ มันก็ไม่น่าจะพลาดหรอก แถมมันอยู่ค้างนานด้วยครับ ถ้าในระหว่างที่มันยังอยู่ก็ถ้าศัตรูวิ่งเข้ามาก็จะตายอยู่ดี damage ก็ค่อนข้างแรงก็เป็นปืนที่ดีนะ <laughs> ถึงแม้ปืนกลคู่มันจะสะใจกว่าเฮ้ยโอ้เฮียเดี๋ยว อะไรเรา ทำมาเสียวเหมือนกันโอเค combo ผมจะพูดถึง combo ใช่ไหม combo ก็คือไอ้ point ข้างบนนะครับ สังเกตครับเวลาเรายิงใครตายมันจะมีตัวเลขขึ้นมาตรงกลาง ตามกลางข้างบนของจอ ซึ่งถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้ภายในตอนที่เลขตรงกลางมันไม่หายแล้วก็ combo จะต่อไปเรื่อยครับอย่างฆ่าตัวหนึ่งจะขึ้นเลขหนึ่งฆ่าอีกตัวหนึ่งก็ได้อีกเลขหนึ่งเอา มาผิดทางแล้วไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เวรกรรมหมดแต่พูดเพลิน เอาไม่ได้ด้วย อันนั้นมันชุบชีวิตนี่ครับงั้นผมขอเปลี่ยน ใช้เล่น ลังไม่เต็มแล้ว และถ้าเกิดเรายิ่งสะสม combo ได้เยอะก็เราจะยิ่งได้โบนัสเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ point มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งได้โบนัสเยอะยิ่งได้ เขาเรียกยิ่งได้ combo เยอะยิ่งได้โบนัสเยอะมาก ดังนั้นถ้าเป็นไม่ได้ก็พยายามฆ่าใน map หนึ่งตอนที่เราเดินพยายามฆ่าให้ได้รัวๆครับ เร็วต้องรีบไปหาอีกตัวหนึ่งให้ได้ก่อนที่ combo จะหมดเนี่ย มานี่ครับ100 PTS อันนี้1อันยังไม่มี combo ให้ครับ พอเริ่มตัวที่2นี่ครับจะเริ่มนับ combo 2 combo 3 combo 4แล้วเกิดเราโจมตีแล้วก็ combo จะหายด้วยครับดังนั้นต้องห้ามโดนโจมตี Combo 5 combo 6เนี่ยครับ ตราบที่เลขมันยังไม่เลือนหายไปมันก็จะต่อได้เรื่อยแต่ถ้าเลือกเลือนหายมันจะเริ่มนับใหม่ทันทีครับโอ้ยโอ้โหแม่งเนี่ยโอ้ยเนาะ เกลียดพวกแม่งโดดมาแบบทีเผลอจริงเลย แล้วเราต้องไปทางไหนวะ เราต้องกลับทางเดิมนี่ เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมเรา ผมเดินมาผิดทางตอนไหนวะ ชิบหายแล้ว ไม่ใช่ทางเมื่อกี้ครับ มาผิดทางตรงไหนวะ <laughs> ชิบหาย ทางนี้ป่ะ น่าจะเป็นทางนี้นะครับ เราต้องเข้าตรงทางเห็ดอะใช่ใช่ ทางนี้มันทางที่นางเอกมันวิ่งมา เราต้องไปทางที่เราวิ่งมา ทางนี้ป่ะใช่ เราต้องเข้าทางนี้ เข้าทางนี้จำได้ จำได้ แหม จริงๆมันก็หลงยากอยู่เกมนี้ เนี่ย จริงๆมันมีแมปให้ดูนะแผนที่อ่ะ แต่ผมไม่ได้ดูเลย ผมก็เล่นมาตลอดอะ <laughs> ก็ไม่ค่อยจะหลงเท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้เพิ่งจะหลง <laughs> เวรกรรม มันก็โอ้ยเนาะ อุ้ยรำคาญ ถอยดิ เอ้ย เดี๋ยวแล้ว ทางนี้ เดี๋ยว ผมผ่านทางนี้มาเปล่าตอนเมื่อกี้ ใช่ป่ะ ชิบหายแล้ว กูลืมแล้วเนี่ย น่าจะใช่ไหม ใช่ไหม กูดูแมปก็ได้ครับ <laughs> กูเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ แมปนะ เราต้องไปที่ water มันจะเอา เดี๋ยว อันนี้พืชนะ แล้วมันเลื่อนยังไงวะเนี่ย เอา กดขึ้นกดอะไรก็ไม่ได้ เอา จุดเซฟ ไอ้ตรงตัว S เนี่ย คือประตูน้ำใช่ S คือประตูน้ำ ตรงนี้ไปไม่ได้ เราอยู่นี้ ประตูน้ำมันอยู่ข้างบน ใช่ครับ มาถูกทางแล้ว มาถูกทางแล้ว โอเค ตรงไปข้างบนนี้ก็จะเป็นประตูน้ำ เฮ้ย โว้ย โหแม่งไอ้กูไอทีมันก็มาเลยนะ ไอ้สัส ไหนก็โดนไปแล้วครับ ถ้าเกิดไม่ได้โบนัสแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับ <laughs> ถ้าจะโบนัสคือต้องไม่โดนตั้งแต่แรก ถ้าโดนแล้วผมก็ไม่สนใจแล้ว <laughs> โดนไปเถอะนะ เซ็งเป็ดเอ้ย อ้าว พวกมันก็โดดมาอย่างหล่อจริง ใช่เปล่าวะ น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ผมผิดทางแล้วครับ โอเค กลับแล้ว นี่มันทางเดิมที่เรากำลังจะไปตรงนู้น ไม่น่าจะใช่ทางประตูน้ำแล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว โหยเฮียแล้วบอกไม่หลง ผมตัดให้กัน เดี๋ยวผมตัดให้ โอเคครับ เจอสักทีแม่ง ไอ้ทางที่ผมบอกว่าถูกอะถูกแล้วครับ กูไม่งงเองแล้วกูก็กลับไปงงเอง ชิบหาย แค่เดินต่อมาก็ถึงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเหมือน จำไม่ค่อยได้จริงครับ ก็ทิ้งไปซะจนลืมหมดเลย <laughs> โอ้ยชิบหาย กะจะให้ลืมแค่ช่วงนั้น ช่วงใหม่ๆ โอ้ 30,000 เลยตัง ก็เติมกับ จริงๆไม่ต้องเติมก็ได้ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปแล้วอ่ะ ผมรอให้ถึงเรือก่อนไหม เพราะไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นอีนางเอกตอนไหนอ่ะ และบทเรียนนิดนึงที่ผมได้ทราบคืออย่า save ทุกครั้งที่เจอจุด save ครับ เพราะว่าพอมันค้างปุ๊บ คือมึงมา cast มาถึงตรงนี้แล้วผม save ไปถ้าเกิดค้างปุ๊บไอ้ที่ผมต้องกลับไปใหม่แล้ว มันจะไม่มีจุด save ที่ก่อนที่ผมจะ cast อันนี้ งงไหมครับ ผมก็งงกันช่วยพอครับเอาเป็นว่าอย่า save บ่อยครับ ไม่งั้นจะได้ต้องเล่นใหม่หมดครับ ดังนั้นผมจะ save เฉพาะตอนที่ผมเริ่ม cast และก็ตอนที่ผมจบ cast โอเค อย่า save บ่อย เพราะเวลามันหลุดแล้วมันหลุดหมด แต่ถ้าเกิดผมไม่ save ผมจะสามารถกลับมาเล่นใหม่ตอนที่ผมเพิ่งจะ cast ได้อะไรเงี้ย งงไหมครับยังงงผมงงนะทุยพอ โอเค ก็ใกล้จะถึงแล้วนี่เรากลับมาตรงทางจุดเริ่มต้นแล้วเนี่ยครับ ผมว่าก็โอเคนะไม่จำเป็นต้องใช้ฉากเยอะครับ ใช้แต่ฉากเดิมๆเนี่ย ผมเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> ทั้งใช้นางเอกทั้งใช้ตัวพระเอก ความสนุกของมันก็คือการที่ได้ยิงไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้แหละ เก็บ combo ไปเรื่อย combo มาดิ กูรู้มึงอยู่ตรงนั้น กูยิงไว้ก่อน ผมลืมไปมันจะมีไอ้นั่นลืมเช็คเลย เดี๋ยวผมบอกให้ครับว่ามันมีอะไร เพราะตอนผมเล่นคราวนู้นผมจำได้ว่ามันมีอยู่ มันเป็นบัตร combo นานครับ ถ้าซื้อบัตรนั้นมาจะทำให้ combo ตรงกลางมันอยู่นานขึ้น ทำให้เราสามารถวิ่งหาไดโนเสาร์ตีก่อนที่ combo จะหมดได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าผมซื้อมาแล้วจะได้รู้ครับมันเป็นไง รอกลับเรือก่อน น่าจะมีแล้ว พอถึงกลับถึงเรือแล้ว อะไรเรา โอ้โห กี่ตัววะน่ะ โอ้โห เหี้ย โอ้โห 5 ตัว โอ้โห ดอกมันจะลุมกู โอ้ยเวน <laughs> ไม่ได้แดกนะ บอกไว้เลย มา อะไรอีกอะ นิดหลบ ไง งง งงดิ งง เขาเรียกวิ่งล่อเข้ามาให้โดนลูกบอลพลังงาน จริงๆแล้วกูเกิดไม่ทันเหมือนกัน ยิงดักหน้าไว้ก่อน ว่าต้องมี มาดิมา โอเค มา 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 เนี่ย พอหลังติดกำแพงก็สบายครับ สเต็ปเดิมหลังติดกำแพง อะไร อะไร อะไรเรา เกือบเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยเนาะ ก็ได้เยอะแล้วครับ อันนี้ แน่ ตีแรปเตอร์ธรรมดาได้ตั้ง 7,500 ไม่ธรรมดาเนี่ย มา เปี้ยงลงมา กูรอให้มึงลงก่อน แน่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  ลงมาแล้วก็ตาย เฮ้ย หลังติดนี้ โอเค ตาย <laughs> ไอ้งัง สาวมาสู้คนได้ไงวะ โอ้ย combo หมด combo หมด combo หมด ไอ้แม่ง เนี่ยครับ พอมันไม่อยู่ เนี่ย เลยต้องมานั่งนับ combo ใหม่เลย โอ้ เอ้า ที่นี่แม่ง ผมเกลียดตรงตอนที่แม่งกระโดดมาตอนที่เผลอเนี่ยแหละ แม่งเอ้ย มันไม่อยากจะให้กูได้โบนัสไง แม่งเลยต้องโดดมาตอนทีเผลอ โถ โถ มา มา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 มอนเร็ว เร็ว เอา กูรอมึงอยู่ตายเอา <laughs> โอเคนะ ต่อจากนี้มีอะไรอีกเยอะครับผมจำได้มันมากแหละ มันจนผมพาผมจำได้ผม cast ตอนรอบนู้นอ่ะ cast จนปวดกรามอ่ะไม่รู้มีอะไรมันจำไม่ได้แล้ว <laughs> ผมเป็นคนความจำสั้นนี่แหละอาจจะเป็นโชคดีผมก็ได้ <laughs> คือถ้าเกิดอยากลืมอะไรมันก็จะลืมได้เร็วแป๊บเดียวเลย นั่นไงศาสตร์กูลืมไปเรื่องมึงอยู่ตรงนี้ ศาสตร์พัก จำทางไม่ได้เลยที่ดูกันก็จะลืมแค่นี้แม่งลืมหมดเลยทั้งเกม ทางนี้ทางนี้ จำได้จำได้มาโอเคถึงเรือแล้ว มันจะมีตัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่อยู่ป่ะอ้าวกลายเป็นตัวเล็กแล้วครับ มาดิมาโดดดิโดดดิ <laughs> โดดปุ๊บโดนบอลพลังอ่ะเรียกว่ามงพลังงานเลยทีเดียว โอ้แม่งโผล่มาจากไหนวะไอ้เหี้ยตกใจโผล่มาจากรูนี่ โอ้โห พวกนี้มันก็จะครีเอทีฟกันไปไหนนะมึงหาช่องให้มาหาช่องมาเสียบกูจนได้ครับ <laughs> มีปืนดียังไงมันก็ทำให้มีช่องเข้ามาถึงจนได้ ให้ตาย นี่ล่ะศาสตร์โอเค part นี้คงให้ยาวหน่อยครับก็ให้สมกับที่ทิ้งไปนานนะ <laughs> ช่วงนี้ก็สามก๊กเพลินเลย ก็กำลังมันขึ้นเรื่อยๆครับ <laughs> เอาอะไรมาดิ เอา กูรอมึงอยู่ โอ้โหให้รอนานพวกนี้เป็นไร ถึงเรือแล้ว อ้าวไม่มีไดโนเสาร์ใหญ่เหรอ ก็ <laughs> จะไปเก็บโบนัสฟรีซะหน่อยไหม มัน ได้เป็นนางเอกยังเอ้ยไม่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่นได้นางเป็นนางเอกได้ตอนไหน เบื่อพระเอกก็เนี่ยฮะ ทรงหัวมึงดิ <laughs> ผมว่าจะทักนานแล้วคือมันก็เป็นทรงเดียวกับรีวายนะแต่ว่ามันไม่เข้าหน้ากับพระเอกเลยอะ ทรงรีวายผมบอลนะ ทำไมมึงต้องเกลียนนะไม่เข้าใจ <laughs> ถ้ามึงไม่เกลียนจะหล่อกว่านี้มากเลยพระเอกบอกไว้เลยนะ <laughs> แต่ถึงมึงไม่หล่อไอ้ผู้หญิงคนนั้นแม่งก็ลวนลามพระเอกใช่ไหมครับไอ้แม่ง <laughs> ทำไมไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันชอบลวนลามพระเอกวะ ก็รู้ว่าพระเอกมันหน้าตาดีอยู่บ้างอะไรบ้างนะ <laughs> โอเค เป็นไง อ้าวหายโอ้โหอีนางเอก มึงเฝ้ายังไงเนี่ยฮะ โหแล้วแล้วมันออกไปได้ยังไงวะหรือว่ามันมีพลัง teleport หลบไปเลย
She's gone.
เขาไปเลยเห็นไหม
Yeah, I can see that.
ใช่ ฉันก็ว่างั้น มึงไม่ดูล่ะ
You know what else is weird?
ฉัน ว่านะ
I've checked the stats on all the residents and soldiers, but I couldn't find any profile fitting her description.
ฉันลองเช็คนะ เราหาข้อมูลทหาร ฉันหาไม่เจอเลยว่า ข้อมูลของเธออยู่ตรงไหน
It's like she doesn't exist.
รู้สึกว่าเธอจะไม่เคยอยู่ในนี้เลยอะ
Well,
ไม่เลยไม่มี ตัวตนอะไรเลย
I was thinking maybe she's not one of the survivors at all.
ฉันว่าพวกเขา
What if those helmet people are from a completely different time than ours?
ไม่ใช่หนึ่ง ในผู้รอดชีวิตหรอก พวกเขาน่าจะมาจากเวลาอื่นมากกว่า
What?
ฮะ
Never mind.
มีอะไรหรอก ตกใจทำหา
We found parts that might help fix the ship.
งั้นฉันเจอแบตเตอรี่แล้ว เรามาซ่อมเรือ
But what matters now is we still haven't found any survivors or helpful data,
กันดีกว่า ปัญหาตอนนี้ คือเรายังไม่เห็น
so we must move on and search elsewhere.
เจอผู้ รอดชีวิตเลยอ่ะ เราต้องหาที่อื่นแล้วล่ะ
This control panel is programmed to search for the areas where we can dock. Use it.
Right.
โปรแกรมนี้จะช่วยหาว่าท่าเรือไหนที่เราจะไปจอดได้ใช้มันซะ โอเค